เอาละอันนี้คุณลูกค้าส่งมานะครับ บอกว่าพี่เรือไม่ติดต้องทำยังไงนะครับตอนแรกก็คุยกับคุณลูกค้าแล้วนะครับ ปัญหานะครับที่เรือไม่ติดนะครับเลี้ยวมาเนี่ยหลักๆเลย ไล่ไปเลยนะแต่หัวไปท้ายนะ receiver เสียไหมอันนี้ให้ทำการตรวจเช็คนะครับ2มอเตอร์เสียไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คนะ สายไฟหลุดไหม เสร็จปุ๊บไล่ไปเรื่อยๆเรือฝืดไหมนะครับ อันนี้ไม่ฝืดนะครับรีโมทนะครับ เสียไหม นะครับ แบตเตอรี่นะครับ มีไฟหรือเปล่านะครับนี่คือขั้นตอนนะครับ เวลาน้องก็ถามผมมา พี่เรือไม่ติดต้องทำไง โอ้ยผมตอบไม่ได้เลยจริงๆ บางทีมันต้องเช็คนะครับผมบอกก่อนเลย มันต้องเช็คอย่างกรณีว่ารถไม่เลี้ยวเรือไม่ติดนี่โอ้โหผมจะตอบยากมากนะครับ เราก็พยายามจะตอบนะ แต่ว่าบางทีมันไม่รู้มันต้องเช็ควิธีนี้จริงๆนะครับ เพราะมันเป็นคำถามที่กว้างมากแล้วผมตอบยากจริงๆนะครับ อย่างเคสเนี้ยน้องก็บอกว่า แบตเตอรี่บอกมีไฟสายหลุดไหมไม่หลุด receive เสียไหมน้องเขาก็บอกว่าไม่เสียอ้าว ทีนี้รีโมทอ่ะ เขาบอกไม่น่าเสียนะพี่อย่างนี้ดีกว่าส่งมานะครับ สรุปปัญหานะครับของลำนี้นะครับสองจุดนะครับ สายไฟที่ receiver นะครับ สายเพาสัญญาณที่เป็นสายสีขาวนะครับ มันหลวม นะครับ อันนี้ก็ผ่าแล้วก็ย้ำใหม่ๆให้2นะครับ สายมอเตอร์นะครับ ที่น้องบอกว่าไม่หลุด ผมขยับขยับปุ๊บหลุดตามออกมาเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจเช็คของลำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่าเรือไม่ติดต้องทำไงอันนี้ ต้องเช็คแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับ อย่างลำนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียเวลานิดนึง ผมก็ต้องรื้อมาทั้งหมดเลยนะครับ เอาละมาเดี๋ยวลองให้ดู เอาละมาลำนี้แปลงมานะ ใส่เป็นระบบ speed แยกมานะครับ ไปหลัง นะครับ เบรกได้นะครับถอยหลังได้นะครับ ซ้ายขวานะครับทำงาน อันนี้เรียบร้อยนะ อันนี้ก็แก้ไขไปให้แล้วนะครับ อันนี้ก็ตอบปัญหาน้องๆที่ถามผมมานะครับ ว่าพี่เรือไม่ติดต้องทำไงก็เช็คอย่างที่ผมบอกนะครับ เบื้องต้นนะครับ โอเค อันนี้ถือว่าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรือนน็อตอีก4ตัวนี้ผมยังไม่ได้ล็อกเข้าไปนะตรงมอเตอร์ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วส่งงานได้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ